สายมูห้ามพลาดนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะมามู นี่ก็จะเป็นของไหว้กันนะคะ แต่ละชุด
โรงงานอุตสาหกรรมนี่ให้ขอพรพระราหู นี่ก็ดีพิสัชนูนะครับเทพถือพัดเลี้ยงไก่นะครับ
ตอนนี้เราก็ได้อยู่ที่พระพิฆเนศห้วยขวางแล้วนะคะ
นี่นะ นะครับพระพิสัชนูเทพถือพัดเลี้ยงไก่นะครับในเรื่องของการเล่นหุ้นนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปทำการซื้อของไหว้กันนะคะ
การเทรดหุ้นนะครับคริปโตอะไรอย่างเงี้ยนะครับการลงทุนงานย้ายงานเลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง นะครับให้ขอพรพระตรีมูรเราเรียกว่าปางครอบครัวเสวยสุข ไปกราบขอพรพระองค์ท่านขอเรื่องเกี่ยวกับครอบ อ่านะครับตรงนั้นจะมีปู่ฤาษีพ่อแก่ฤาษีครูกายแก้วนะด้านหลังเทวาลัย นะครับเอา นะครับ อย่างเงี้ยก็จะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเนี่ยปู่ฤาษีพ่อแก่ฤาษีครูกายแก้วท่านเก่ง ไปกราบขอพรท่านอยู่ด้านหลังเทว
วันนี้คือคนเยอะมากนะคะทุกคน เราก็ได้ไหว้บ้างนะคะ บางจุดบางอันนะ แต่ว่าบางอันก็ไม่ได้ไหว้นะคะ เพราะว่าคนเยอะนะคะ จะเป็นการเข้าคิวกระซิบหูหนูนะคะ คิวยาวมาก วันนี้เราไม่ได้กระซิบนะคะ เพราะว่า เราหิวข้าวนั่นเอง นะคะ เรากำลังจะเดินไปหาของกินนะคะทุกคน กินข้าวขาหมูอ่ะ ขาหมูอ่ะค่ะอะไร เธอเอาอะไรอ่ะ เราก็ได้เดินมากินข้าวร้านนี้นะคะ นี่หิวมากนะคะ สองคนพี่น้อง จัดเลยค่ะ ข้าวขาหมู หนึ่งอย่างนะคะ น้ำยาป่า อะไรอ่ะ แกงเขียวหวานค่ะ อร่อยอยู่ค่ะทุกคน ขายยังไงคะ
อันนี้
เอาห้าสิบบาทก่อนเอาห้าสิบบาท นี่นะคะตีนไก่นะคะ เราก็จะลองไปชิมดูนะคะ
เอาแบบพะโล้หรือซุปเปอร์ดีครับ
เอาอะไรนะคะ
มันมีน้ำพะโล้กับน้ำซุปเปอร์ครับ
เอา
เดี๋ยวเทให้เดี๋ยวเทน้ำใส่ให้เนี่ย
เรามาลุยนะคะ เมื่อกี้ตะลุยที่ห้วยขวางมานะคะ ก็ได้ตีนไก่มา ไม่พอห่อกลับมาด้วย